Plant-based diet การทานอาหารโดยมีพืชเป็นหลักนะคะ
Plant based ก็จะช่วยลดเรื่องของความแก่ได้
เราจะต้องเป็น plant ในทุกวันเลยไหมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Anti-Aging Society กับหมอเพื่อนค่ะ ชะลอวัยไปด้วยกันพร้อมกับหมอเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆของคุณหมอเพื่อนค่ะ ปัจจุบันนี้เราจะได้ยินคำว่า plant-based diet มากขึ้น การทานอาหารโดยมีพืชเป็นหลักนะคะ ไอ้เจ้า plant-based diet เนี่ยเราจะเลือกทานยังไง เขามีผลดีกับร่างกายของเรายังไง แล้วเขาชะลอวัยได้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณหมอบีคนสวยของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอบีคะ อาหาร plant-based diet หรือว่าพืชเป็นหลักเนี่ยเขาคืออะไรคะ
ก็อย่างที่คุณหมอเพื่อนพูดเลยอาหาร plant based ก็คือพืชเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเป็นการรับประทานอาหารที่ 95%เนี่ยเป็นพืชผักผลไม้ พืชผักผลไม้ต่างๆไม่ว่าผักใบเขียวหรือว่าถั่วเมล็ดธัญพืชต่างๆพวกนี้ค่ะคืออาหาร
ค่ะ ซึ่งโปรตีนที่เราเลือกทานก็จะไม่ใช่เนื้อสัตว์
plant based ใช
แต่เป็น่ปลาไข่ถั่วเห็ดสาหร่ายไปนะคะที่เป็นพืช
อืม
อันนี้คือ plant-based diet ถามว่าเขาจะช่วยให้เราสุขภาพดีแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเราทาน plant-based จะเกิดอะไรขึ้นหมอบี
จริงๆก็มีข้อดีเยอะมากเลยค่ะ
อ
อย่างแรกเลยเนี่ยอาหาร
ืม
plant based หรือว่าอาหารที่มาจากพืชเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องผ่านการ process น้อยกว่าอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเรื่องของกระบวนการที่จะไปตุ้นการอักเสบต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะน้อยกว่า
อ้าวหนึ่งแล้วนะการอักเสบในร่างกายเราจะลดลงนะคะ
ใช่ ค่ะอันที่สองค่ะก็จะมีไฟเบอร์เยอะไฟเบอร์เนี่ยจะไปช่วยลดไขมันในเลือดช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะช่วยระบบการย่อยอาหารของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ คือการมีไฟเบอร์กองเยอะๆเหมือนกับเวลาที่เราอุจจาระเนาะหมอบีเนาะ
ใช่
การที่มีไฟเบอร์คือเขาก็ดึงตะกรันต่างๆรวมถึงไขมันอะไรต่างๆที่ในลำไส้เราออกไปด้วยนะคะช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วยอ่ะ
อืม นอกจากนี้เราอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกๆคนสนใจมากคือมี
ค่ะ 3 อันดับ 3
สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะในผักใบเขียวค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการชะลอวัย
ค่ะ ผิวก็จะดีขึ้นสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ3 อย่างนะคะล่ดการอักเสบนะคะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะชะลอวัยช่วยในเรื่องของผิวอีกด้วยอันนี้คือ
ใช
plant-based diet นะคะ ถ้าเราจะเลือกรับประทานนะคะเราต้องมีหลักในการทานยังไงนะคะคุณหมอบี
อืม จริงๆก็ทานอะไรที่จริงๆหาง่ายนะคะ plant-based ทานอะไรที่หาง่ายๆก็ได้จะเป็นพวกกลุ่มเต้าหู้
ค่ะ ค่ะ
สาหร่ายอย่างสาหร่ายสไปรูไลน่าเนี่ยจะมีโปรตีนเยอะมากๆถั่ว ข้าวไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องเมล็ดธัญพืชต่างๆถั่วเนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยถั่วแดงถั่วเขียวอะไรพวกนี้รับประทานได้หมดเลย อะโวคาโดพวกเนี้ยค่ะสามารถทานได้หมดเลยแล้วก็หาทานได้ง่าย
ค่ะ ซึ่ง ถ้าสมมติว่า เราจะต้องเป็น plant ในทุกวันเลยไหมคะ หรือว่าบางคนบอกว่าหมอหนูขอ plant สักแบบ2วันได้ไหม
อืม
แล้วที่เหลือแบบทานโปรตีนปกติไก่หมูปลา เขาจะได้ผลเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าเราต้องเริ่มจากยังไง
อันนี้ก็คือข้อต่างของคำว่า plant based กับเจหรือว่ามังสวิรัติ
เราก็จะมาแยกกันแล้วนะ
ใช่ คือ plant based เราไม่ได้ strict มากว่าเราจะต้องแบบเนื้อไม่เนื้อสัตว์เลย7วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเจก็คือใช่อย่างที่ทุกคนรู้กันไม่เนื้อสัตว์ไม่นมไม่ไข่ มังสวิรัติก็คืออาจจะทานไข่ได้ทานนมได้แล้วแต่ความ strict ของแต่ละคน แต่ว่า plant based คือไม่ได้ strict แต่ทานโปรตีนจากพืชเป็นหลัก 95%เท่านั้นเอง ทานวัน2วันก็ยังได้
ในการที่เราทาน plant-based diet เนี่ยจริงๆการรักษาในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะบิลคลินตันนะคะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะแต่เขาเน้นที่จะไม่อยากที่จะทานยา จากการที่มันเป็นตะกรันนะคะมีการกองแล้วก็มีการตีบมากขึ้น เขาเน้นหันกลับมาทานในเรื่องของ plant-based diet นะคะลดอัตราการกลับมาเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้อีกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางของคนที่มีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงเบาหวานด้วยนะคะทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคเบาหวานลดลง อันนี้เป็นเรื่องของโรคแล้วนะคะ
ใช่
ขออีกหนึ่งครั้งว่าเขาจะช่วยในการชะลอวัยเราได้ยังไงบ้างนะคะ
คือ plant based ก็จะช่วยลดเรื่องของความแก่ได้โดยที่เรื่องของความยาวของ
สาวๆชอบนะเนี่ย
ใช่ค่ะจะเพิ่มความยาวของทีโลเมียร์ได้มากขึ้นทีโลเมียร์เนี่ยก็คือความแก่ระดับเซลล์ลึกๆคือเซลล์
อา
DNA ของร่างกายพอเวลาร่างกายเราแก่ขึ้นมันจะมีการตัดตัวทีโลเมียร์มากขึ้นเรื่อยๆ
สั้นลงเรื่อยๆนะคะ
จะทำให้เกิดความแก่ส่วนอาหาร plant based นี่เองนะคะก็จะไปทำให้ตัวเทโลเมียร์เนี่ยยาวขึ้น
อื
เราก็จะแก่ช้าลง
ม ฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกเราจะเด็กไปทุกทีเลยนะคะแค่คุณเริ่มต้นด้วยการลองสัก1-2วันซินะคะที่เราจะไม่มีเนื้อสัตว์อยู่นะคะหรือถ้าเป็นเนื้อสัตว์ถ้าไล่เลยถ้าแบบโอ้โหใหญ่ๆเช่นวัวนะคะก็ห่างๆบ้างแต่เปลี่ยนเป็นเล็กๆนะคะเช่นปลาหรือถ้าแบบที่คุณหมอบีบอกเลยเป็น plant ไปเลยเป็นเต้าหู้นะคะถั่วเห็ดสาหร่ายที่เลือกแบบนี้ในระหว่างมื้อมากขึ้นก็จะทำให้เกิดความเป็น plant based ของเรามากขึ้น
ใช่
อืม
คนที่ทาน plant based อาจจะต้องระวังเรื่องการขาดวิตามิน B
ค่ะอา
B12 B2 พวกเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อดีของ plant based ที่อาจจะเหนือกว่าคนที่ทานเจหรือว่ามังสวิรัติคือเราอาจจะมีวันที่เราทานเนื้อสัตว์ได้บ้าง
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นคน plant based ที่เคร่งมากเลยค่ะ
อืม
ทานตลอดเลย เขาจะขาดวิตามินอะไรบ้าง แล้วเราต้องเติมวิตามินอะไรเข้าไปคะ
เขาอาจจะมีขาดวิตามิน B12 ค่ะหมอเพื่อน
B12 นะคะแล้วเราสามารถเติมเข้าไปได้ทานเสริมได้ถ้าใครที่ทาน plant เยอะๆนะคะ
ใช่ทานเสริมได้ ใช่ค่ะ มันอาจจะสร้างมาจากแบคทีเรียในลำไส้ของเราก็อาจจะมีการทานโปรไบโอติกพวกเนี้ยค่ะก็จะช่วยสร้าง B12 ได้
อื
อืม
ม ฝาก trick เล็กๆ น้อยๆ สุดท้ายค่ะ คุณหมอบี ถ้าอยากจะเริ่มในวันนี้เลยนะคะ start plant-based diet นะคะ มี trick อะไรบ้างแนะนำเพื่อนๆค่ะ
ก็อย่างแรกเลยเราต้องรู้สึกว่าเราทาน plant-based แล้วเราจะสวยขึ้น
Inner ค่ะ คำนี้มาจาก inner
มันก็จะทำให้เรามีความอยากทานมากขึ้นค่ะ แล้วก็เลือกอะไรที่เราหาได้ง่ายๆเลย
อื
เช่นเปลี่ยนจากนมวัวเป็น
ม นมพื
นมถั่วเหลือง
ชนมพืชมีเยอะมากเลยเนาะ
นมพืช อัลมอนด์โอ๊ต
อัลมอนด์พิทาชิโอข้าวโอ๊ตนะคะมะพร้าว
ใช่ ใช่ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ้ยไม่เอาทานแล้วมันไม่อร่อยใส่กับกาแฟไม่อร่อยแต่จริงๆลองทานดูก่อนค่ะแล้วจะรู้สึกว่ามันอร่อยมาก
ใช่ ซึ่งเราค่อยๆเปลี่ยนอาจจะไม่ครั้งเดียวนะคะวันนี้ได้เทคนิคในเรื่องของ
ใช่ ใช่ค่ะ
plant based เยอะมากเลย การ start ค่อยๆ อย่าลืมนะคะทุกคน เริ่มจาก inner ก่อน ที่คิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสุขภาพ เพื่อความสวยจากภายในออกสู่ภายนอก แล้วก็ชะลอวัยอย่าง anti aging society เราในวันนี้ขอบคุณหมอบีมากๆเลยที่มา
ขอบคุณค่ะ
พูดคุยในเรื่องอาหารพืชเป็นหลัก
ค่ะขอบคุณค่ะหมอเพื่อน
เคลิ้ม เคลิ้มอีกแล้วค่ะ หมอเราสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แสดงว่าในเรื่องของ anti aging ชะลอวัยเนี่ยจากข้างในแล้วออกสู่ภายนอกทำให้เห็นแม้กระทั่งผิวที่ดีรวมถึงสุขภาพที่ดีทำให้คุณหมอบียิ้มสวยได้แบบนี้ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยแล้วก็เรายังมีอีกหลาย topic ที่จะคุยกับคุณหมอบีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ใช่ใช่เวแกนกับเจ
พูดแล้ว <laughs> แอบเอาเข้านิดนึง <laughs> คุณ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ดูเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไฮไลท์ไว้